สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความสำเร็จของนักกีฬาไทยที่ไปแข่งขันในต่างแดนมาฝากกัน กับการคว้าแชมป์ของสองนักตบลูกขนไก่ไทยจากสโมสรแบดมินตันบ้านทองหยอดอย่างเมย์รัชนกและวิว กุลวุฒิที่ทั้งคู่ต่างสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยการคว้าแชมป์ในประเภทหญิงเดี่ยวและก็ชายเดี่ยวได้ในการแข่งขันรายการระดับซุปเปอร์ห้าร้อยอย่างอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่แข่งขันกันที่อิสโตราเสนายันกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย โดยที่เมรัชนกมือ สิบสาม ของโลกในปัจจุบันลงแข่งขันก่อนในรอบชิงชนะเลิศแล้วสามารถเอาชนะสาวเกาหลีใต้อย่างชิมยูจินไปได้ สองต่อศูนย์ เกมด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่สามของเธอเข้าให้แล้ว ในขณะที่ทางด้านของวิว กุลวุฒินั้นลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศท่ามกลางเสียงเชียร์กดดันของแฟนขนไก่เจ้าบ้านแต่เขาก็ยังดีพอที่สามารถเอาชนะนักตบเจ้าถิ่นดีกรีมือสี่ของโลกอย่างโจนาธาน คริสตี้ไปได้อย่างสนุก สองต่อหนึ่ง เกม แม้ว่าจะต้องพ่ายแพ้ไปก่อนในเกมแรกก็ตามทีด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด อันส่งผลให้วิว กุลวุฒิวิทิตสารสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จพร้อมทั้งเป็นการล้างแค้นคริสตี้ได้อีกด้วยหลังจากพ่ายแพ้กับยอดนักตบชาวอินโดรายนี้มาสี่ครั้ง ซึ่งจากตรงนี้ในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวอินโดนีเซียหลังเกมรอบชิงชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวแมตช์นี้มาฝากกันลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีมุมมองในทิศทางใดกันบ้างหลังการพลาดแชมป์ของโจนาธาน คริสตี้ให้กับนักแบดไทยของเราในบ้านตัวเองในครั้งนี้ลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้ผมได้ทำการแปลแบบอัตโนมัติและก็ได้เรียบเรียงมาจากโพสต์ของเพจแบดมินตันออนไลน์ยอดนิยมของทางฝั่งอินโดนีเซียที่มีคอมเมนต์หลังเกมนัดนี้นับพันคอมเมนต์นะครับที่คนแรกนะได้แสดงความคิดเห็นในเชิงตัดพ้อหลังความปราชัยของโจนาธาน คริสตี้ต่อนักแบดไทยของเราในครั้งนี้ว่าการพ่ายแพ้กับนักแบดจากจีนเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นมันไม่หนักมากแต่ว่าการแพ้กับนักแบดจากไทยหรือไต้หวันมันควรที่จะรู้สึกอย่างไรกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเล่นในรังของตัวเองที่มีกองเชียร์มากมายแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรขอให้โจโจ้โชคดีในครั้งหน้า ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า อย่าได้มองข้ามกันไปเลย รู้ไหมว่ากุลวุฒินั้นคือแชมป์โลกแล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงวิวว่า กุลวุฒินั้นโอเคเลยเขามีการเล่นที่เยือกเย็นและมีความผิดพลาดที่น้อยประเทศไทยยอดเยี่ยมมากที่ได้แชมป์ทั้งประเภทชายและประเภทหญิง ที่คนต่อมาก็ชื่นชมถึงความสำเร็จของนักแบดไทยในรายการนี้ต่อไปอีกว่า ประเทศไทยนั้นเจ๋งไปเลยคว้าแชมป์ได้ทั้งในประเภทหญิงเดี่ยวแล้วก็ชายเดี่ยวในประเทศอินโดนีเซีย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า มันยอดเยี่ยมที่ไทยนั้นได้กลายเป็นแชมป์ทั่วไปในอินโดนีเซียมาสเตอร์ มันชัดเจนว่ากุลวุฒิคว้าแชมป์ได้จากการเล่นที่เนียบและมีความผิดพลาดที่น้อย มันต่างจากโจโจ้ที่เกมสามไม่ตีออกก็ติดเน็ต ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามหลังความสำเร็จของนักแบดไทยในรายการนี้ว่า คำถามมันก็คือทำไมแบดมินตันในประเทศไทยนั้นถึงได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันดูเหมือนว่าเป็นเพราะสภาพจิตใจที่ดีของผู้เล่นและการที่มีโค้ชที่ดี ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานี่ได้มีมุมมองต่อความพ่ายแพ้ของนักแบดเขาว่า มันไม่ได้น่าแปลกใจเลยนะที่โจโจ้ที่ฟอร์มดีในช่วงหลังต้องพ่ายแพ้กับกุลวุฒิ โจโจ้นั้นได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ว่ากุลวุฒิยังคงร้อนแรง เพราะว่าเขาคือคู่ต่อสู้ในระดับที่สูง ที่เป็นทั้งแชมป์โลกและก็ได้เหรียญเงินจากปารีสโอลิมปิก ส่วนแฟนอินโดในลำดับต่อมานี่ได้มองถึงผลลัพธ์ในเกมรอบชิงนัดนี้ว่า เขาแพ้กุลวุฒิเพราะว่าเกมการเล่นมันขาดความอดทน และมันก็มีความผิดพลาดด้วยตัวเองมากจนเกินไป ในขณะที่คนต่อมานี่มีความคิดเห็นต่อการคว้าแชมป์ของนักแบดไทยเราว่า กุลวุฒิเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์อย่างแท้จริง การสามารถเอาชนะยู่ฉีได้มันก็เป็นสัญญาณที่บอกอยู่แล้ว การตีของเขาแค่รอให้คู่แข่งนั้นผิดพลาด แล้วได้คะแนนโบนัสมาอย่างมากมาย ส่วนคนต่อมานี่ได้มองไปถึงปัจจัยที่นำไปสู่ชัยชนะของวิวในครั้งนี้ว่า กุลวุฒิมีทั้งจิตใจและสภาพร่างกายที่มันแข็งแกร่งอย่างแท้จริง แม้ว่าเขาจะต้องลงเล่นที่อิสทอราท่ามกลางเสียงเชียร์ที่มันดังกึกก้องก็ตาม แต่โจโจ้เองก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน เขาแค่เพียงโชคไม่ดี ขอเป็นกำลังใจให้โจโจ้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวชื่นชมและเปรียบเทียบว่า ผมจำเป็นต้องยอมรับเลยนะว่ากุลวุฒิเล่นได้อย่างเยือกเย็นมาก ในขณะที่โจโจ้ชอบที่จะบุกและตบด้วยอารมณ์ จนกระทั่งติดเน็ตไปหลายครั้ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า ความผิดพลาดที่มันมากมายในการเจอกับกุลวุฒิมันได้ทำให้โจโจ้นั้นต้องจบ กุลวุฒินั้นแข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจ ในขณะที่คนต่อมาก็มองเช่นกันว่า สภาพจิตใจของโจโจ้แพ้ให้กับกุลวุฒิมันยากที่เขาจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ ถ้าเขาไม่มีสภาวะจิตใจของผู้ชนะหรือว่าแชมเปี้ยน ซึ่งจากตรงนี้แฟนอินโดคนต่อมานั้นก็ได้มาชื่นชมว่า สภาพจิตใจของกุลวุฒิเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ส่วนคนต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นว่า โจโจ้นั้นเหนือกว่ากุลวุฒินะถ้าได้เจอกันในรอบแรก แต่ถ้าต้องเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ มันก็เป็นไปตามที่คาดไว้ว่าเขาจะต้องพ่ายแพ้ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า มันก็เป็นไปอย่างที่คาดการณ์และก็คอมเมนต์เอาไว้เมื่อวานนี้นั่นแหละ กุลวุฒินั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่าย เขาทั้งมีความปราณีตและก็อดทน การป้องกันก็เหนียวแน่น และในเกมที่สาม การเล่นของโจโจ้ก็ง่ายที่จะอ่านได้โดยฝ่ายตรงข้าม แต่มันก็โอเค หวังว่าครั้งหน้าโจโจ้จะสามารถไปยืนในจุดที่สูงสุดของโพเดียมได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงความพ่ายแพ้ของคริสตี้ว่า ในเกมที่สามโจโจ้นั้นทำผิดพลาดอยู่เสมอ แต่ก็ต้องขอคารวะกุลวุฒิด้วยในเกมรับที่แข็งแกร่งมาก มันยากมากที่จะทะลุทะลวงได้ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า พวกเขานั้นเป็นผู้เล่นในประเภทที่เกมการเล่นนั้นเหมือนกัน เพียงแต่กุลวุฒินั้นมีความฉลาดกว่า นอกจากนี้ร่างกายของเขาก็ยังแข็งแกร่งกว่าด้วย แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่มาคอมเมนต์ว่า แม้แต่ฉียูฉียังต้องแพ้กับกุลวุฒิเลยนะ จึงอย่าได้ตำหนิโจโจ้กันไปเลย เขาได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วล่ะ ที่คนต่อมาก็มองด้วยว่า ที่จริงเกมการเล่นของเขามันก็ดีแล้ว มันแค่กุลวุฒินั้นแข็งแกร่งกว่าในครั้งนี้ กุลวุฒิคือคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดที่โจโจ้จะสามารถเอาชนะได้ ในขณะที่ชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่า กุลวุฒิคนนี้เนี่ยคือเหรียญเงินโอลิมปิกที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะ และมันก็มีความเป็นไปได้มากว่าเขาคนนี้มีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะสามารถเป็นตัวเต็งสำหรับการคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิสในปี สองพันยี่สิบแปด เมื่อคุณมองไปที่ผลงานที่มันคงเส้นคงวาของเขา ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวอินโดนีเซียส่วนหนึ่งหลังความสำเร็จของนักแบดไทยของเราในรายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยรายการนี้ถือว่านักแบดชาวไทยของเราประสบความสำเร็จไม่น้อยเลย เพราะสามารถเข้าชิงได้ถึง สอง ประเภทในรายการต่างแดน และสามารถคว้าแชมป์กลับบ้านมาได้ทั้งหมด ในขณะที่นักแบดอินโดนีเซียเจ้าภาพได้เข้าชิง สอง ประเภทเช่นกัน แต่กลับต้องพลาดท่าวืดแชมป์ไปทั้งคู่ โดยในส่วนของศึกแบดมินตันทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่น่าสนใจในการติดตามเชียร์นักแบดชาวไทยของเรานั้น ก็คือรายการ Princess สิริวัณณวรี Thailand Masters สองพันยี่สิบห้า ที่จะเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ BWF World Tour Super สามร้อย ที่ไทยเราเองจะเป็นเจ้าภาพในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นี้ ก็มารอติดตามชมและเชียร์นักกีฬาไทยของเรากันครับ จะแข่งขันกันที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติในกรุงเทพมหานครนี้เอง โดยที่ทั้งวิว กุลวุฒิและก็เมย์รัชนกก็จะทำการลงชิงชัยในรายการนี้ด้วยเช่นกัน แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองคงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ